ผมเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับ ที่แบบว่าวันหนึ่งเราไม่คิดไม่ฝันว่า เพลง การมีเพลงหนึ่งอีกเพลงที่เป็นแบบส่งถึงหัวใจคนฟังแล้วก็มันต่อยอดกันมาเรื่อยๆจนแบบว่าได้เป็นหนึ่งในทาง หนึ่งใน เขาเรียกว่าหนึ่งในอะไรนะพี่แบงค์ช่วยผมพูดเออหนึ่งในนะหนึ่งใน
อ่าพรีเซนเตอร์
หนึ่งในส่วนหนึ่งเออหนึ่งในพรีเซนเตอร์ ที่แบบ ได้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 อยู่ร่วมกันกับน้องๆ PROXIE เราเรารู้สึกว่าแบบว่ามันมันดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มมากๆนะครับขอบคุณขอบคุณทาง เซเว่นอีเลฟเว่นทางเซเว่นเดลิเวอรี่ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ผู้ใหญ่ทุกคนที่แบบว่าให้โอกาสผมนะครับซึ่งมันเกินฝันมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ในเซเว่นเดลิเวอรี่นะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมผมร้องเพลงนี้หน้าหน้าทองเพลงนี้ ผมขอมอบให้กับ ทุกชีวิตทุกประชาชนทุกคนที่อยู่บนประเทศไทยของพวกเรา ให้แบบว่า มีแต่ความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเรา อยู่ใกล้กับ ผู้คนที่ดี ชีวิตเราก็จะดีขึ้นจริงๆแน่นอนนะครับผมได้โอกาสจากพี่ๆที่ให้โอกาสผมจนวันนี้ผมได้มีโอกาสได้มายืนตรงนี้แล้วก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ เซเว่น Delivery นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนมีหน้าหน้าทองเป็นของตัวเองนะจ๊ะ ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน